ก็สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมากับ Stardew Valley Mod วันนี้ตอนที่ 6 วันที่ 11 เราที่ขุด copper เราได้แล้ว วันนี้ก็จะไปขุดเหมืองพรุ่งนี้ฝนตก มีดวง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บผลได้กาเรามีไปแล้ว โรบิน ขวาน อยู่ด้านล่างของไอ้ บ้านของที่แบบเลี้ยงสัตว์นะครับผมแมนี่ วันนี้โอเค เริ่มวันใหม่ รดน้ำเหมือนเดิม เจอกัน <laughs> ครับ โอเค เรียบร้อย ใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมง วันนี้วันพฤหัส เป็นไปได้เราก็จะไปขุดเพื่อเอาเนี่ย copper ไปอัปเกรดนี่อีกอัน เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนตกนะ ไหนๆก็ไป ขุดเหมืองไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ไป เอ๊ะ วันนี้จะเดินขึ้นด้านบน คิดอยู่ว่าน่าจะปลูกกุหลาบมาเพิ่ม แต่ว่า ไง <laughs> ขากลับแล้วกัน โอเค ปุ๊บ ได้ที่ขุดแล้ว copper ต่อไป ก็คงต้องทำขวานหรือว่าอะไรสักอย่างอะ 5,000 แพงจังเลย เดี๋ยวเราต้องมีตัดไม้เยอะยังไง แล้วก็ ทำขวานน่าจะคุ้มสุดละ โอเค มีที่ขุดละ ที่ตกปลาไม่เป็นไร เราก็จะเนี่ย วันนี้ก็จะขุดทั้งวันเหมือนเดิม เพราะว่า ผักยังไม่โต โอเค เจอกันที่เหมืองครับ โอเค ที่เหมือง เรามีสลัดอยู่อันหนึ่ง ชั้นที่ 15 ก็สิ่งที่อยากได้ก็คือ ครั้งนี้เอา copper 5 อัน เพื่อไปอัปเกรดขวาน หรือจะอัปเกรดที่รดน้ำ เอาขวานก่อนดีกว่า เพราะว่าไม้ต้องใช้ ที่รด ผักเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบปลูกทุกวันอะไรอย่างงี้ได้ วันนี้เป็นวันที่แบบมีดวง <laughs> แต่ดวงไม่เยอะ ไม่รู้กันนะครับผม ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่ อ๋อ เราได้10สลาม เราสามารถไปคุยกับบ้านแอคเวนไอกิลด์ผจญภัยได้ที่แบบอยู่หน้าเมือง ของจะเต็มแล้วยังแบบ <laughs> เพิ่งแบบลงได้2ชั้น เนี่ยจะเห็นว่าวันที่แบบมีดวงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราขุดแบบไม่กี่หินเราก็จะแบบเจอบันได มันทำให้การแบบผจญภัยไวขึ้นแบบลงไป5ชั้น 5ชั้นอย่างเงี้ยครับ ว่างั้นนะครับดวงครับ ดวงของแต่ละวันนี่มีผลอย่างมากในการขุดเหมืองของแต่ละวัน นี่มี รถถ่าน ได้มา6อัน ปู เนี่ยครับเราขุดไป 3-4 อันเนี่ยขุดไป 3-4 หินเนี่ยเราเจอทางออกอะวันนี้ก็บันไดอยู่ข้างหน้า ชั้น 20น่าได้ดาบใหม่ ดาบ Steel Small Sword ที่อันเก่าไปอันนี้ก็เป็นแบบสามารถมาตกปลาได้ เอาสัก 25 แล้วก็มันมีเอาแร่ไว้ตรงนี้จะได้มองเห็น เรามีแร่อยู่อันหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อย 20 เดี๋ยวถ้ามากกว่านั้นก็จะดี เฮ้ยโอ้เราแร่มันไม่ดูดชอบลืม ถ้าแบบ ก็คือในเวลาเราตีกล่องมันจะมีแบบการใส่แหวนนะครับที่แบบเราสามารถใส่แหวนที่ทำให้เหมือนดูดของได้ มีที่จริงมี21แล้วเนี่ย หนอนมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้อ๋อมันกลายเป็นตัวนี้เอาไม่เอาออกดีกว่า เราขุดถึงเท่าไหร่ดีเราต้องไปซื้อเมล็ด เพิ่มนิดหน่อยด้วยว่างั้นอาจจะออกประมาณสัก3อ๋อโน อีกแล้วเหรอ แมลงแมลง อันนี้ชั้น23เอาชั้น25แล้วก็จะออก ไม่อยู่ละ กะจะไปซื้อ เมล็ดมาเพิ่มนิดหน่อย สิ่งที่จะซื้อก็คือแบบเป็นกุหลาบนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราต้องแบบ ทำ เพิ่มความสนิทสนมกับคนอื่นบ้างละ แล้วสิ่งที่แบบ ใช้ได้แบบทั่วๆไปนี่ก็เป็นแบบพวก ดอกไม้อะไรพวกนี้เพราะว่าคนก็น่าจะชอบกันอยู่แล้ว กุหลาบนี่เป็นสิ่งที่ ปลูกง่ายนะครับผมเพราะว่ามันแบบเก็บได้หลายทีแล้วก็สามารถปลูกได้3ฤดูเลยเอ้ย กลับไปกิวนี่กัน ปลูกไว้แต่ไอช่วงแต่แบบฤดู3ฤดูนี้ฤดูไม้ผลิ ฤดูร้อนแล้วก็ใบไม้ร่วง มาล่อนนะวะ ตีสลามไป10ตัว แล้วเราก็เป็นแบบเขารับเราเป็นหนึ่งในกิลด์ ก็เราสามารถมาซื้อแบบอาวุธ หรือว่าขายอาวุธอะไรพวกนี้นะที่จริงไอ้ดาบเมื่อกี้น่าจะมาขายตรงนี้นะครับสามารถซื้อแหวนซื้ออะไรได้ แล้วก็สามารถมาเช็คว่าเราฆ่า monster ไปกี่ตัวแล้วถ้าสมมติมันถึงในตัวเลขตามที่มันเขียนไว้นะครับผมเราก็จะได้รางวัลนะคุยกับคนนี้เราจะได้รางวัลมา ส่วนมากก็จะเป็นของที่แบบดีเหมือนกันแบบเป็นพวกแหวนพิเศษ อาวุธหรือว่าอะไรอย่างอื่น โอเคเราพลังงานก็ เหลือไม่ได้เยอะเนี่ย37ได้อยู่ นี่ก็จะไปซื้อเมล็ด มันมีขนกาอยู่ข้างบน ไม่เอา <laughs> กลัวเดินไปไม่ทันนะ งั้น ยังไม่แน่ใจว่าคุณชอบอันนี้หรือเปล่า ขอบคุณมาก โอเค จะ5 โมงละ วิ่งเร็ว เราน่าจะทำแบบ อ๋อ เราต้อง นึกออกแล้วที่เราจะทำขวาน เพราะว่าเราต้องการไม้เอาไปทำไอ้ เขาเรียกคอกม้า เราจะได้มีม้าใช้ นึกตั้งนาน จำไม่ได้สักที มี quest ด้วย ไปปูหินที่อยู่ในเมือง โอ้ ไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไร สวัสดี จึ๊บจึ๊บ งั้น มีวอลเปเปอร์ หากุหลาบกัน นี่ อุ้ย แพงนะเนี่ย แค่นี้ก่อน เพราะเราเผื่อไว้ 2,000 ไว้อัพอุปกรณ์ด้วย ต้องอัพพรุ่งนี้ด้วยเนี่ย วันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้ไม่ได้ลงเหมืองไปตกปลา เพราะว่าฝนตก นะครับ วันนี้ก็จะเอาแค่นี้กัน นะ มีวันพิเศษไหม วันที่ 13 เป็น เทศกาลปลาไข่ เทศกาลไข่ โอเค แล้วก็จะปลูก กุหลาบไป เปลี่ยนเมลมี8เราต้องทำไอตัวนี่อีกตัวนึงนะ ไม้50นี่ หุ่นไล่กา เพราะว่าไม่น่าถึงมาตรงนี้ น่าจะมีไม้อยู่ ไม้ไม่พอ <laughs> ดีนะที่ยังไม่ได้เอาขวานไปอัปเกรดก่อน โอ้โห ไม่ใช่ไม้50ไอไม่รู้เลย มางั้นเราเช็คก่อนว่าพอไหม เอ๊ะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เราก็จะวางเว้นไว้ที่ ที่จริงถ้าจะให้ดีก็ต้องแบบวางเป็นแบบ เขาเรียกอะไร รูปบวก ไว้แบบเผื่อเราวางไอตัวสปริงเกอร์ไป แต่ว่าไม่เป็นไร เราเอาสปริงเกอร์แบบไปใส่อีกฝั่งของฟาร์มฝั่งนู้นกัน โอเค แล้วเราก็จะรดน้ำ เราจะรอดไหมเนี่ย ต้องกินสลัดไหม มีอะไรให้กินไหมเนี่ย ตายละ เฮ้ย เมื่อกี้เห็น โคล่า ชึบ แล้วก็จะรดน้ำตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค 52 วัน แต่ว่ามันโตได้หลายฤดูเหมือนกันไม่มีปัญหาอะไร ปุ๊บ เราได้แร่มา 37 อันเนี่ย แล้วก็ใส่ตู้นี้ไปเลย แล้วก็รอให้เตามันเผาไปเรื่อยๆ ขายอันนี้ขายไปก็ได้ โอเค กินผัก เดี๋ยวจะตัดไม้สักนิดหน่อยแล้วกัน เราแบบ ไม่มีอาหารอะไรดีๆเลย แล้วก็จะทำหุ่นไล่ไก่สักตัวหนึ่งนะครับ โอเค เราน่าจะมีไม้พอสำหรับ หุ่นไล่กา ปุ๊บ มาอันหนึ่ง ใส่เข้าไป เพราะงั้นเราก็จะเถิบตัวนี้ อู้ กำลังเกือบ สลบคาฟาร์ม เถิบมาหน่อย เดี๋ยวค่อยไปจัดทีหลัง นี่คือแบบสวยสุดแล้ว พลังงานไม่มี ผม ตอนที่แบบเรายังไม่มีตัว แหวนที่แบบสามารถเปล่งแสงได้นะครับ นี่ตอนกลางคืนไม่ใช่สิ่งที่สนุก เพราะว่า เรามองไม่เห็นนะ นอกจากคนดูมองไม่เห็นนะ เราก็มองไม่เห็นด้วย โอเค เมื่องั้นก็หมดวันนี้แค่นี้ก่อน มานอนไวหน่อย แล้วปุ๊บวันที่11 <laughs> ไม่ได้อะไรเยอะแยะ โอเค วันที่12ครับ วันนี้ฝนตก พรุ่งนี้ก็มี เทศกาลนะครับ โอเค อ้าว เก็บถั่ว ได้ละ เหมือนน่าจะเอาไปใช้ยังทำอะไรไม่ได้ น่าจะเก็บไว้ก่อน ต้องแบบมีของทำแบบแปรรูปก่อน จริงๆขายไปเลยก็ได้ ถ้าแบบเป็นนี่ เอาเงินมาก่อน โอ้ย ขอบคุณมากคุณแม่ คุณแม่ให้เงินมา500ของฟรี นะพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ถ้าเราไปที่เทศกาลได้ จึ๊บจึ๊บ พักนี่ วันนี้จะเป็นวันที่ไปตกปลานะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตก ไม่งั้นมีโอกาสได้ปลาดี พกติดตัวไปด้วยเผื่อ โอเค แล้ววันนี้จะไปเช็ค ไอ้คนขายของก่อน มีอยู่วันหนึ่งก็ลืมไปเช็ค ซื้อแรซีดไหม จริงๆเราก็ไม่มีตังค์แบบซื้อของอยู่ดี <laughs> เหมือนมาทำไม มาดูช้อปปิ้งเอา โอเค เราก็จะไป 9โมงเราไปที่ร้าน อัปเกรดนะ จะไปทำขวาน ให้เป็นขวาน copper แล้วก็โอเค เราก็จะไปตกปลาแถวๆข้างบนเหมือง ไม่ถึงข้างบนเหมืองทางก่อนไป ที่มันเป็นแบบทะเลสาบนะครับ เพราะมันมีปลาที่มันเป็นอยู่ใน bundle อยู่นะ เราก็เอาไปใช้ตรงนั้นได้ ร้านยังไม่เปิดนะฮะ 9โมง เก็บของอะเนี่ยรอบๆเนี่ยได้100มาแล้ว เรามีเหยื่ออยู่82น่าจะไปซื้อเพิ่มนะ น่าจะพออยู่ พอสำหรับ1วัน ได้ปลาทองมาตกปลานิดหน่อยก่อน ปุ๊บ สวัสดี เราไม่ได้ซื้อ เราอัปเกรด ขวาน กี่วัน 2วัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แย่มาก เพราะว่าแบบไม่มีขวานตัดไม้ <laughs> ถ้าเจอแบบไม้ขวางทางอยู่นี่คือแบบทำใจเลย โอเค เราก็จะไปตกปลาข้างบนนะทั้งวันเหมือนกัน วันนี้ดวงดีก็น่าจะได้ปลาดีๆมั่งมั้ง หวังว่าอย่างนั้น โอเค ส่วนในส่วนที่จะตกแล้วก็ตกตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า มันดูแบบกลางๆดี ที่จริงจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบเราจะได้ปลาแบบ legendary ด้วย ปลาหายาก แต่ว่าเราต้องแบบ skill level 10 อะไรพวกนี้ ไม่งั้นคงอีกไกล แต่ว่าก็อาจจะกลับมาแถวๆนี้อีกรอบหนึ่ง โอเค 2ทุ่ม พลังงานหมดแล้ว เราตกปลาเลเวล6แล้ว อันนี้เป็นปลาที่ตกได้นะครับ ก็ นี่อยู่ พวกของพวกนี้ก็มาจากกล่องสมบัตินะครับ ที่มาจาก ในตัวเวลาตกปลา ได้เยอะเนี่ย ได้กบมาด้วย <laughs> แล้วก็ได้เพชรมาด้วย2อัน ถือว่าค่อนข้างดวงดีนะเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวคงเอาไปบริจาค ให้กับพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็โอเค ถือว่าได้เงิน ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้ประมาณสักแบบหลายพันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าของเต็มแล้ว โอเค เก็บของไม่ได้ เก็บไม่ได้จริง โอ้บวก113นี่คือแบบเท่าสลัดเลยเนี่ย น่าเชื่อว่ากินดอกไม้ กินดอกไม้อันนึงจะแบบมีค่าเท่ากับสลัด1อัน มันมีแร่ทองอยู่3อัน ไม่เป็นไรทิ้งไป โอเคเราทิ้งก็ได้แล้วเพราะว่าเรามี ขนนก2อัน ที่จริงน่าจะแบบกลับมาบ้านแล้วก็โยน ของไปขายก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาอีกทีแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรมันดึกละ3 ทุ่มละ ผักนี้อันนี้พรุ่งนี้โต อันนี้อีกหลายวัน ปลาพรุ่งนี้นะครับผม ก็คงตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ยังไม่มีพวกอุปกรณ์อะไรที่ดีบอกอันนี้เก็บไว้อันนี้ก็เก็บไว้อันนี้ขายได้ ใส่ยัดกล่องให้หมด เชื่อเดี๋ยวมัน ผมเชื่อว่า <laughs> มันต้องมีสักวันที่แบบ มี quest แล้วบอกว่าขอปลาหน่อย <laughs> แล้วเราก็จะไม่มี โอเค มาก็ได้มันเป็นอาหารเหมือนกันแล้ว เก็บสลัดไว้ สลัดแพงกว่าเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าแบบราคามันเท่ากันเลย ปุ๊บโอเค เรามีแร่ copper 3อัน ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน อ๋อเราก็มีไอตัวนี้นี่หว่า โอเคใส่ไปด้วยกัน แล้วก็เก็บสลัดไว้ โอเควันนี้ก็เป็นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะอันนี้ ตอนที่6นะใช่ รูปของ Stardew Valley พรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลนะครับผมเมื่องั้นก็จะเอาไปอัดทีเดียวตอนหน้าแล้วกันตอนนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าแบบตกปลาทั้งวันนะก็อาจจะแบบตัดๆไปบ้าง ปุ๊บโอเคเรียบร้อยเรา skill level 6นอนนอนนอน เลเวล2ฟาร์มแล้วก็ทำนี่สปริงเกอร์ได้ละดีมาก ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรเบ็ด ที่เอาไว้ติด โอ้โห 4,300 รวยแล้วต้องทำสปริงเกอร์แล้ว โอเคอันนี้ก็จะแบบจบตอนที่6โอเคแล้วเจอกันตอนหน้านะผมสวัสดีครับ